มาจ้าได้เวลาเข้าครัว นะเอ้ย ข่อยก็ใส่เป็นอยู่เด้อแกดจังสิก็ได้ ขัดใจเจ้าของ บ่มีตะหลิวจ้ะเฮ็ดกับข้าวบ่มีตะหลิว ท่านได้เข้าในเมืองอยู่ท่านได้ไปซื้ออยู่ ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานไก่ ใส่กระเทียมลงไป เฮ็ดกับข้าวอยู่อันเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเพิ่นฮู้จักกับพ่อใหญ่เพิ่นเอาบักอันนี้มาให้โอ้คุณ ถุงบักย้ายหนึ่งมีตั้งแต่บักอันนี้ มีตั้งแต่บักลูกพับจ้ะ เขาเจ้ามีต้นมันโอ้ยจะแม่นเนาะมึงเนี่ยกินลงไปยายสิวเจ้ากินลงไปมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน โอ้ย บอกว่าผู้ใดมาเบาอยู่นี่สนอกเลยออกไปซองเบิ่งโอ้เพิ่นเอาบักลูกพับมาให้ เอาเฮ็ดกับข้าวต่อจ้ะ ใส่ไก่ลงไปผัด ใส่เนื้อไก่ ผักมื้อนี้ก็จะมีหลากหลายจะเป็นพริกสามสีแล้วก็ บักนัด แตงกวา สิพอกระทะกับพอกระทะของขึ้นหน่อยค่ะ เอาลองใส่ลงไป บ้านนี้มากินผักหลาย ผักกะทิหลายกว่าเนื้อสัตว์ ลองใส่ลงไป คนในบอลก็ว่า ตั้งด้วยน้ำมันหอยจ้ะ ซอสมะเขือเทศ โซยาซอสซีอิ๊วขาวจ้ะ จักหน่อยรสดี เพื่อความกลมกล่อม แล้วเจ้าขาวบ่แซ่บต้องมีรสดีเลยข่อย ขาดบ่ได้ หยดน้ำลงไปจักหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยจ้ะ ใส่พริกไทยดำป่น บ้านข่อยมักกินพริกไทยหลายจ้ะ ข่อยก็สิใส่หลายๆ ใส่เกลือเสริมไอโอดีน ไป บ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้ะ บ้านข่อยบ่มักเฮ็ดกับข้าวใส่น้ำตาล อาศัยเอาความหวานจากบักนัด จากผักเอา ผัดต่อไป ผัดบ่โดนจ้ะ เพราะว่าพริกหยวกเฮาก็กินสดได้เนาะ ผัดไปให้เพิ่นเข้าเครื่องเพิ่นจักหน่อย ให้เครื่องมันซึมเข้าเนื้อผักเพิ่นจักหน่อย ก็เป็นอันเรียบร้อยจ้า หน้าตาดีเด้อเนาะ ผัดง่ายๆ เมนูนี้คุณสามีมักกินจ้ะ ส่วนมากแล้วฝรั่งเพิ่นสิมักกินเนาะเมนูนี้ มันเป็นรสชาติกลางๆอะนะ บ่เผ็ดบ่หยัง กินง่าย รสชาติดี ถ้ามีบักนัดอะต้องนึกถึงเมนูนี้เลยล่ะข่อย แล้วก็เป็นแกงเผ็ดนะจ๊ะ แกงเผ็ดบักนัดน่ะก็มัก มักเผ็ด แซ่บจ้ะ สิเปรี้ยวๆหวานๆ กินกับข้าวม่อนคอ โอ้ สีสันสวยงามจ้ะ น่ากินมากเลย ห่วยๆเด้หมู่เจ้า โอ้ย น้ำเพิ่นก็สิข้นๆ เริ่มข้นแล้วจ้ะ น้ำ ผัดไปให้น้ำข้นๆจังซี้แล้วมันจั่งแซ่บ จั่งเข้าเครื่องเลย แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บ เสร็จแล้วจ้า เป็นอันเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้ะ อุ้ย หน้าตาดีแฮง ไปจ้ะ กินข้าวนำยายจิ๋ว